ตอนนี้ก็กลายเป็นพ่อหนุ่มเนื้อหอมไปแล้วล่ะค่ะสำหรับนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์หนุ่มแน็กชาลีไตรรัตน์ที่ตั้งแต่อยู่สถานะโสดก็มีสาวๆหลายคนแวะเวียนเข้ามาในชีวิตจนแฟนๆก็จับจิ้นเขากับสาวหลายๆคนทั้งสาวไทยและสาวต่างประเทศและเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาชาลีก็มีไลฟ์สดขายคู่กับขุงขิงแล้วก็มีแขกรับเชิญก็คือฟิล์มลูกสาว CEO ห่านฟ้าแบรนด์ที่จ้างแน็กชาลีในคืนนั้นซึ่งสาวฟิล์มก็เป็นหนึ่งในคู่จิ้นแน็กชาลีที่แฟนคลับก็ลุ้นให้ทั้งคู่ได้คบกันจริงๆและต้องยอมรับเลยว่าในไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ต่างคนก็ต่างเขินกันจริงๆค่ะหลังจากนั้นขุยอันก็ขึ้นไลฟ์สดต่อจากชาลีอันนี้ก็เป็นนิสัยปกติของขุยอันนะคะที่จะขึ้นไลฟ์หลังแน็กชาลีลงไลฟ์จากขายของตลอดแต่การที่เธอขึ้นไลฟ์ครั้งแรกหลังจากกลับไปจีนนั้นอันนี้ก็น่าจะไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะโดยก่อนหน้านี้ทางด้านพี่แจน MVP คนสนิทของขุยอันก็มาแจ้งให้แฟนๆด้อมทานตะวันทราบว่าขุยอันจะมาไลฟ์สดคืนนี้และเธอก็ขึ้นไลฟ์ด้วยความน่ารักสดใสมีโมเมนต์ขออั่งเปาจากแฟนๆด้วย
รออั่งเปาอยู่นะจ๊ะ รออั่งเปาอยู่นะจ๊ะ
รออาเปาอยู่ไหมจ๊ะ
ก็รู้ว่าเรารออยู่นะอย่าหลบตา
อยู่ไม่อยากตา
ตา ตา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 ฮูตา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 ฮ่า
แอดก็เลยคิดว่าขุยอันกำลังกันดราม่าไม่ให้ไปหาแน็กชาลีอยู่หรือเปล่าเป็นการให้ด้อมทานตะวันมาโฟกัสแต่เธอคนเดียวอย่าไปดราม่าที่ไหนไม่แน่นะคะชาลีอาจจะมีการพูดคุยกับขุยอันเรื่องไลฟ์ขายผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ห่านฟ้าที่มีสาวฟิล์มอยู่ด้วยขุยอันน่าจะรับรู้ได้ประมาณหนึ่งว่าต้องมีดราม่ามาหาชาลีแน่ๆเพราะต้องมีโมเมนต์ที่ชาลีเล่นบทจีบกันกับฟิล์มอะไรประมาณนี้เลยเลือกจะไลฟ์สดหลังจากแน็กชาลีให้ด้อมทานตะวันมาอยู่ในไลฟ์เธอเพื่อลดดราม่าก็เป็นว่าตอนนี้ชาลีก็โสดเขาจะมีใจให้ใครจะคุยกับใครก็สิทธิ์ของเขาค่ะแต่แอดก็ขุยอันทั้งใจอยู่แล้วและเหตุผลที่เลือกเชียร์คนนี้สำหรับแอดก็มองว่าขุยอันก็ชัดมากนะคะตั้งแต่ขุยอันไปหาชาลีที่คอนเสิร์ตก้องห้วยไร่เมื่อปีที่แล้วและเวลาต่อมาชาลีก็บุกเดี่ยวไปหาขุยอันที่พัทยาก็เป็นสาวคนเดียวที่แน็กชาลีกล้าออกจากบ้านไปหาและงานปาร์ตี้ล่วงหน้าวันคล้ายวันเกิดของชาลีที่ผ่านมาช่วงจังหวะที่รวมตัวกันจากที่แน็กชาลีนั่งห่างกับขุยอันมากชาลีก็ค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ขุยอันมีคนตั้งหลายคนมีสาวตั้งหลายคนแต่ชาลีก็เลือกไปยืนอยู่ข้างขุยอันเพียงคนเดียวนอกจากนั้นคำที่ชาลีย้ำซ้ำๆคือจิ้นแต่จิ้นได้แต่ดูให้สนุกเป็นละครเป็นซีรีส์รักครั้งใหม่ของเขานั้นจะค่อยๆเรียนรู้กันไปไม่รีบร้อนและจะไม่ตามใจใครด้วยรักครั้งใหม่จะแสดงออกหลังบ้านมากที่สุด